สวัสดีครับ วันนี้จะมาเทียบนะครับ ระหว่างไต้ฝุ่น S70 v2 กับไต้ฝุ่น S70 v3 นะครับ ความแตกต่างจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย ดูข้างล่างนะครับ ถาดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน มาถึงตรงกลางตรงนี้ที่วาง bottom rate นะครับ ที่วาง bottom rate จะรู้สึกจะได้เห็นว่าอันนี้จะแคบนะครับ V2 จะแคบ ส่วน V3 จะใส่ได้นะครับใส่ที่รองกาแฟได้นะครับ ที่เราบดนะครับ ตรงนี้ได้ V2 ไม่ได้นะครับ จะไม่ได้นะครับ จะตั้งไม่ได้ โอเค นี่คือมาถึงข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นจอนะครับ จอขนาดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ V2 กับ V3 ก็ยังเหมือนเดิม ข้างบนที่ปรับเบอร์บดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จะเป็น mark ตัวเลขก็ยังเหมือนเดิม มีจุด ตรงนี้มีจุดก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่ปิดกาแฟก็ยังเหมือนเดิมที่จับตรงนี้ โอเค แล้วก็โถนะครับ โถก็ไซส์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยครับ ข้างบนฝาก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูข้างหน้ากันนะครับ ข้างหน้าปั๊มด้วยไต้ฝุ่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีดำนี้จะเป็นแบบดำด้านนะครับ ส่วนสีขาวจะเป็นขาวเงานะครับ body size เหมือนกันนะครับ และสวิตช์ตรงนี้ก็มีตัวเลขเหมือนเดิม 1 V3 นะครับ V3 ก็เหมือนเดิมนะครับ และไฟตัวนี้นะครับ V2 สังเกตนะครับ สังเกตไฟ V2 นะครับ ที่หน้าจอตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำเงิน ส่วนด้านล่างเดี๋ยวผมเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟออกสีเหลืองนะครับ แต่ไฟจะไม่สว่างมาก ไฟจะไม่สว่างมากนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงนะครับ ไม่ค่อยสว่างมาก และสวิตช์ตรงนี้จะรู้สึกแน่น มาถึง V3 นะครับ V3 ไฟจะสว่างมาก สว่างเห็นได้ชัดเลย และสวิตช์ตรงนี้ <coughs> ก็ไม่หนักนะครับ ไม่หนักเหมือน V3 นะ V2 นะครับ จะรู้สึกเบา เปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูไฟข้างล่างว่าสว่างมาก นั่นนะ พอเราจิ้ม bottom เหล็กลงไปนะครับ ไฟตรงนี้จะสว่าง และบนหน้าจอตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ส่วนด้านในนี้เครื่องในผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาเอาเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ